ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดคว้าแชมป์ช้างเอฟเอคัพเป็นสมัยแรก การแข่งขันฟุตบอลช้างเอฟเอคัพรอบชิงชนะเลิศทรูแบงค็อกยูไนเต็ดพบกับดีพีกาญจนบุรีเอฟซี การแข่งขันในครึ่งแรกยังทำอะไรกันไม่ได้เสมอกันศูนย์ประตูต่อศูนย์ครึ่งหลังมาเป็นดีพีกาญจนบุรีเอฟซี ที่ได้ประตูขึ้นนำก่อนจากลิคาโรปิเลสนาทีที่ หกสิบห้า ก่อนที่วันเดอร์หลุยจะมาตามตีเสมอในนาทีที่ เจ็ดสิบสี่ จากจังหวะจุดโทษ และทางดีพีกาญจนบุรี เอฟ ซี โดนใบแดงจนเหลือผู้เล่นเพียงแค่ สิบ คน แต่ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดก็ไม่สามารถทำประตูได้หมดเวลา เก้าสิบ นาทีเสมอกัน หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง ต่อเวลาพิเศษออกไปอีก สามสิบ นาที ทั้งสองทีมยังทำอะไรกันไม่ได้ จนต้องดวลจุดโทษหาผู้ชนะ และเป็นทรูแบงค็อกยูไนเต็ดที่ยิงแม่นกว่าเอาชนะไป สี่ ประตูต่อหนึ่ง รวมสกอร์ชนะไป ห้า ประตูต่อ สอง คว้าแชมป์เอฟเอคัพ สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ ไปครอง การคว้าแชมป์เอฟเอคัพของทรูแบงค็อกยูไนเต็ดทำให้ได้ไปร่วมการแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก อีลิทรอบเพลย์ออฟ